เรื่อง GPS นำทาง ถ้าพูดถึงเรื่อง GPS สำหรับคนที่เดินทางคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นเครื่องมือยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเลยทีเดียว แต่ GPS บางครั้งก็ไม่ได้นำเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการเสมอ เพราะมันอาจจะพาเราไปเจอกับเรื่องสยองขวัญก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของเราเองค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว เราและครอบครัวสี่คนคือเราสามีและลูกของเราเดินทางไปเยี่ยมญาติของเราที่ต่างจังหวัด เรื่องมันเกิดขึ้นตอนขากลับจากต่างจังหวัดตอนนั้นประมาณหกโมงเย็น ฟ้าเริ่มจะมืดเพราะเป็นช่วงหน้าหนาว แฟนเราก็ขับรถกลับเส้นทางหลักปกติ แต่เราเกิดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำจึงพากันแวะปั๊ม เมื่อทำธุระเสร็จก็ออกเดินทางต่อ หลังจากออกจากปั๊มได้ไม่ไกลนัก ก็เจอป้ายบอกทางให้เลี้ยวซ้ายตามปกติ เราก็เลี้ยวตามป้ายบอกทางไป แต่เมื่อขับไปได้สักพักจากที่กลายเป็นทางที่เคยมา เราก็เริ่มแปลกตากับถนนที่เปลี่ยนไป กลายเป็นทางและทางไม่ค่อยคุ้นเลย ถนนจากสี่เลนเริ่มกลายเป็นสองเลน เราจึงทักแฟนว่าขับรถมาผิดทางปะเนี่ย แต่แฟนเราก็ยืนยันว่าขับตามปกติเหมือนทุกที เราก็เลยเปิด GPS ดู ปรากฏว่ามันไม่ใช่ทางที่เราเคยเดินทาง อาจจะเป็นเพราะถนนตัดใหม่หลายเส้น จึงทำให้เราเลี้ยวผิด ตอนที่ออกจากปั๊มครั้นจะกลับไปทางเดิม เราก็มาไกลมากแล้ว จึงใช้ GPS หาเส้นทางใหม่ และเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดเพราะลูกของเราเริ่มงอแงแล้ว ลูกเราตอนนั้นขวบกว่าๆ แฟนเราขับรถตาม GPS มาเรื่อยๆ ทางก็เริ่มแคบลง ไฟข้างทางก็ห่างเรื่อยๆ จนข้างทางไม่มีไฟให้เห็น แต่แสงจากที่ไกลๆเหมือนไฟจากเสาสัญญาณอะไรสักอย่าง และแสงไฟหน้ารถของเราเท่านั้น แฟนเราเริ่มขับช้าลงเพราะมองไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้า จากถนนคอนกรีต ตอนนี้กลายเป็นถนนลูกรัง ข้างทางเป็นป่าสลับกับทุ่งหญ้า เราเริ่มจะบ่นแฟนว่าจะถึงบ้านตอนไหนเนี่ย ทางก็น่ากลัวชะมัด จนแม่ของเราที่นั่งอยู่ข้างหลังกับลูกชายของเรา พูดขึ้นมาว่า อืม ใจเย็นๆ เราจับน้ำเสียงของแม่เราได้ว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ เราจึงหยุดพูดแล้วเริ่มมองตามทางไฟส่องรถ เห็นเพียงเป็นเงาดำๆของเนินดินกับอะไรสักอย่าง คล้ายๆกับจอมปลวกสูงๆ ระหว่างที่เรามองข้างทางอยู่ จู่ๆแฟนของเราก็หยุดรถกระทันหัน เราเลยหันไปถามด้วยความตกใจว่ามีอะไร เขาเลยบอกว่าข้างหน้ามันเป็นทางตัน พอเรามองไปข้างหน้าก็เห็นมีแต่ต้นไม้และป่าเต็มไปหมด ไม่มีทางให้รถวิ่ง ด้วยความที่พวกเรารีบๆ แฟนเราก็เลยเอาไฟฉายที่มีอยู่ ลงไปส่องดูข้างทางแถวท้ายๆรถ เผื่อว่ามันมีอะไรเลี้ยวตามที่ GPS บอกอยู่ใกล้ๆ แต่เราอาจจะขับเลยมาเพราะมองไม่ทัน พอแฟนเราลงไปอยู่ๆลูกเราก็ร้องกรีดออกมาเสียงดัง แล้วร้องไห้หนักมาก เรากับแม่ตกใจรีบปลอบลูก เอานมให้ลูกกินเพื่อให้หยุดร้อง แล้วจู่ๆแฟนเราก็กลับขึ้นรถ แล้วปิดประตูอย่างเร็วเหมือนหนีอะไรสักอย่าง เราเลยพูดว่าเป็นอะไร มีอะไรเหรอ แต่แฟนนิ่งไม่ตอบแล้วกลับบอกว่าเดี๋ยวกลับรถไปทางเดิมนะ แฟนเราก็ค่อยๆถอยรถออก ลูกเราก็ยังร้องไห้ไม่หยุด สักพักก็มีเสียงดังตึ้ง เหมือนชนกับขอบฟุตบาท แล้วรถก็ดับไป ลูกเราก็หยุดร้อง ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงแสงไฟจากมือถือที่ดู GPS ส่องในรถ มันดูผิดปกติไปหมด เราสามคนต่างมองหน้ากัน แม้แสงสว่างจะน้อย แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสีหน้าเต็มไปด้วยความวิตกและหวาดกลัว แฟนเราพูดขึ้นมาว่า ไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้มือผมไปโดนปุ่มสตาร์ทพอดี พูดเสร็จก็สตาร์ทรถ แต่ยังไม่ทันสตาร์ท ลูกเราก็ร้องกรีดขึ้นมาอีก เสียงดังมากกว่าครั้งก่อน แม่เราจึงกอดลูกเอาไว้ แฟนเรารีบสตาร์ทรถแต่ก็ไม่ติด เลยบอกให้เราส่องไฟไปที่เกียร์หน่อยเผื่อเกียร์ค้าง พอส่องไฟไปดู แฟนเราร้องเฮ้ย ด้วยความตกใจ เรารีบถามอย่างร้อนๆรนๆกลัวว่าพี่ พี่เป็นอะไร เป็นอะไร จึงตอบกลับมาว่าทำไมเกียร์รถมันเลื่อนอยู่ผิดที่ ตอนนี้ทุกอย่างดูแย่ไปหมด เราสั่นไปหมดหันไปมองแม่ที่นั่งกอดลูกชายที่กำลังร้องไห้อยู่ด้านหลัง ก็เห็นเหมือนเงาบางอย่างอยู่ด้านหลังของรถเรา และแม่ของเราที่นั่งอยู่เหมือนจะเห็นแล้ว เหมือนกัน พอแม่นั่งกอดลูกชายเราแน่นมาก ระหว่างนั้นแฟนเราเอื้อมมือไปหยิบพานหน้ารถมาไหว้ พร้อมกับอธิษฐานแล้วสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้รถติด แฟนเราเหยียบคันเร่งอย่างแรงรีบกลับรถทันที เพื่อให้หลุดจากตรงนั้นมาได้ ในระหว่างที่รถกำลังหันหน้าเข้าข้างทางเพื่อกลับรถ เราก็ชำเลืองไปเห็นสิ่งที่คล้ายกับโกศอยู่ข้างทาง เราได้แต่ตกใจ พูดอะไรไม่ออก หลังจากที่รถเราออกมาจากตรงนั้น ลูกเราก็เริ่มหยุดร้องไห้ เราทั้งสามคนไม่มีใครพูดอะไร เหมือนทุกคนต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่ เมื่อเรารีบขับรถย้อนกลับมาตามเก่าที่เรามา จนมาถึงพื้นที่ชุมชนและถนนใหญ่ และจึงแวะเข้าปั๊มเพื่อตั้งสติ เราถามทางจากเด็กปั๊มและบอกว่าเมื่อกี้เราไปทางโน้นมา แล้วแต่เป็นทางตัน เมื่อเด็กปั๊มได้ยินจึงบอกว่าโอ๊ยพี่ ทางนั้นใครเขาไปกัน มันไปไม่ได้พี่ มันเป็นป่าช้า หน้าเรานี่ซีดแล้วกลับรู้สึกว่ามันซีดขึ้นไปอีก นี่คงเป็นเหตุผลที่เราถามแฟนแล้วเขาไม่ตอบ จากนั้นเด็กปั๊มจึงบอกให้เรากลับทางเดิม เลี้ยวขวาจะมีทางเข้าเมือง กว่าจะถึงบ้านก็ใช้เวลานานกว่าปกติ เราเริ่มสังเกตว่าลูกชายของเรามีอาการตัวร้อนและเริ่มสั่นผวา เราจึงเช็ดตัวให้ลูกชายและให้กินยา ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงลูกชายของเราอาการก็ยังไม่ดีขึ้น เราจึงพาลูกไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน คุณหมอให้ลูกเราแอดมิดเพื่อดูอาการ แต่ผ่านมาสองวันลูกชายเราไม่ดีขึ้น โดยที่คุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ แฟนเราจึงไปหาพระที่ครอบครัวเรานับถือ และเล่าเรื่องที่ให้ ที่เจอให้หลวงพ่อท่านฟัง แฟนเราเล่าว่าตอนที่ลงจากรถแฟนเราเห็นเหมือนเงาคล้ายคนยืนอยู่ด้านหลัง ของสิ่งที่คล้ายกับโกศเก่าๆและทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาหา แฟนจึงรีบกลับขึ้นรถและตัดสินใจกลับรถเพื่อหนีออกมา หลวงพ่อท่านบอกว่าลูกชายของเราอาจจะโดนทัก ให้เอาสายสิญจน์ไปผูกที่ข้อมือและให้เอาน้ำมนต์ไปแตะที่หัวลูกชายจะช่วยได้ เมื่อเราทำตามที่หลวงพ่อท่านบอก ลูกชายของเราก็อาการดีขึ้นและกลับบ้านได้ นี่ก็เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกของเรา ตั้งแต่นั้นมาถ้าเราต้องไปในสถานที่และเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคย เราพยายามที่จะไม่กลับเย็นมืดค่ำ และถ้าหากมีความจำเป็นต้องใช้ GPS จริงๆ เราจะเลือกให้นำทางโดยใช้เส้นทางหลักเท่านั้น หมายเหตุ หลังจากครั้งนั้นพวกเราก็ยังคงไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดเดิมอีก แต่ตอนขากลับนั้นเราก็วิ่งทางเดิมและพยายามมองหาป้ายทางอันนั้น แต่ก็ไม่เคยเจออีกเลย อาจจะเป็นเพราะไม่ได้กลับมืดเหมือนครั้งนั้นก็เป็นไปได้